วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องกิจการเล็กๆ ระหว่างที่เราเรียนนะทุกคนก็คือการขายน้ำนั่นเอง เป็นการขายน้ำ3แพ็ค100นะทุกคนแพ็คละ 35 บาท จุดเริ่มต้นในการขายน้ำทุกคนเพราะว่าเราอะอยากได้เงินเราก็เลยไปหาน้ำมาขาย เราคิดว่าการขายน้ำเนี่ยแหละยังไงก็ขายได้ทุกคนต้องกินน้ำครั้งแรกที่เราเอามาลงนะทุกคนก็ 50 แพ็คเราคิดว่าจะขายไม่ได้ด้วยซ้ำเราอะทำการตลาดโง่ๆง่ายๆนะทุกคนโดยการทำใบปลิวเว้ยเราเดินเอาใบปลิวไปแจกคนตามคอนโดแล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยขายน้ำนะ3แพ็ค100แพ็คละ 35 บาท แต่การที่เราจะเอาน้ำที่คนไม่รู้จักมาขายมันก็เป็นเรื่องยากใช่ไหมทุกคนที่คนจะซื้ออะก็เลยทำการ search หาข้อมูลนะว่าโรงงานเขาอะได้รับมาตรฐานอะไรบ้างเพื่อให้คนอะเชื่อใจ พอมีคนซื้อคนแรกทุกคนเราดีใจมากว่าเรามีลูกค้าแล้วเว้ยต่อมาเราก็ขายไปเรื่อยๆเลยเว้ยมันเป็นการบอกปากต่อปากมากกว่าว่าเออน้ำเราดีน้ำกินแล้วไม่ก่อยแถมราคาที่แบบไม่แพงมาก และบริการเราก็แบบ service ดีมากเราไปส่งทุกที่ที่ลูกค้าอยากให้ไปส่ง ปัจจุบันเนี้ยเราก็ขายน้ำได้อาทิตย์ละ100แพ็คแล้วทุกคนมันมาไกลมากจริง และนอกจากเราจะเรียนแล้วก็ขายของเนี่ยเราก็ยังมีอัดคลิป TikTok สนุกๆให้ทุกคนได้ดูด้วยนะ ฝากด้วย